สวัสดีครับพี่ต่ายเป็นไงวันนี้
สวัสดีค่ะ
ดูแปลงแล้ว
ค่ะ ใกล้จะได้หักแล้วค่ะ
ข้าวโพด
อันนี้
นี่นี่กี่วันแล้วฮะเนี่ย
อันนี้ อ่า สองเดือนวันนี้ค่ะ
เหรอนี่ข้าวโพดพันธุ์อะไรฮะ
พันเก้าเจ็ดค่ะ
พันเก้าเจ็ดโอ้โหนี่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 อายุประมาณ
ค่ะ อ่า
ประมาณสองเดือนได้ไหม
สองเดือนค่ะ สองเดือนแล้ว
เหลือเหลือประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะก็เก็บเกี่ยวได้แล้วโอ้โห
อาทิตย์หนึ่งค่ะ ค่ะ
ดูมันเสมอกันหมดเลยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
พี่ต่ายนี่ทำข้าวโพดมานานแค่ไหนละ
อ่า ประมาณเจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปี
เจ็ดปี
เมื่อก่อนนี้เป็นไงบ้างฮะ
เมื่อก่อนก็จะเจอปัญหา อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มีกาบ มีเหลือง
อืมอืม
เขาเรียกลาลูกตีนภาษาชาวบ้านนะคะ
อ๋อ
ลูกตีนลาก็จะ ก็จะช่วยๆกันลอก ลอกเงี้ย เพราะว่าถ้าเราไม่ลอกเนี่ย
อืม
ฝัก อ่า ก็จะเกิดลาที่ข้อได้อะค่ะ แต่ตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ของสตาร์เทนก็จะไม่มีกาบเหลืองข้างล่างเลย
อืม อืม
จะสังเกตได้ว่า
อืมอืม
กาบล่างเนี่ยมีแค่นี้เอง แค่ข้อนี้
อื มอ๋
แค่ข้อนี้ก็จะไม่ลุกลามขึ้นไปถึงข้างบน
ออืม อืมอืมอืม
ค่ะ จะสุดแค่นั้น จะ จะไม่เจอเลยแบบนี้
อืม
ดินก็ดีค่ะ
อืม
ดินลองใช้จอบลองใช้อะไรขุดดูเนาะ มันก็จะร่วนซุย
อืม อืมเมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้แน่นเลยใช่ไหม
ค่ะ แน่นค่ะ ดินแน่น
อืมเริ่มใช้สตาร์เทนตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เมื่อปีที่แล้วค่ะ
เมื่อปีที่แล้วโอ้นี่ปีนี้เข้าปีที่สอง
เมื่อปีที่แล้วปี เข้าปีที่สองค่ะ
อ๋อพี่พงษ์เป็นคนแนะนำใช่ไหมอ๋อไหนเป็นไงฮะเราดูฝักดูอะไรเป็นไงฮะ
ใช่ค่ะใช่ ดูฝักฝักจะเขียวด้วย ฝักจะเขียวเต็ม
อืม อืม
แต่นี่ยังไม่ ไม่ ไม่ถึง
เหลือมันเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ดักไปขโมยมา
อาทิตย์หนึ่ง อ๋อค่ะ
โอ้โหดูฝักมันเต็ม
ใช่ค่ะ ฝักจะเต็มเลยถึงนี่เลย
โอ้โหดูนะฮะ
ค่ะ
มันสวยจริงๆนะ
ค่ะ
โอ้ย ดูดีมากเลย
ก็ก็หลังจากใช้ไปครั้งที่แล้วน้ำหนักก็จะดี
ครับ อ
ได้น้ำหนักืด้วย
มเพิ่มขึ้นดูแล้วเพิ่มขึ้นเยอะไหม
ตอนนั้นรอบที่แล้วเนี่ย เมื่อ เมื่อช่วงฤดูกาลที่สองของปีนี้เนี่ย
ครับ
ใช้ไปเนี่ยยังไม่ เต็มรูปแบบ หมายถึงว่ายังไม่ได้ตั้งแต่เริ่มการหยอด
อืม
หลังจากหยอดไม่ กี่วัน
อืมอืมอืม
ก็ก็ต้องฉีดสตาร์เทนนะคะ
อ๋อนี่นี่
แต่รอบนี้รอบสามนี่ใช้เต็มรูปแบบก็คือขึ้นมาแล้วสามใบฉีด
ครับ อื
สตาร์เทนเลย
มแล้วเรื่องเรื่องแมลงศัตรูพืชเป็นไงมันลดลงไปเยอะไหม
ลดลงค่ะ ประมาณคร่าวๆน่าจะสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อื
พวกหนอนพวกอะไรเนาะ
ม คือมัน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 ยุบไปเลย
แล้วก็เพลี้ยที่บินใช่ค่ะเพลี้ยที่เคยบิน
อืม
ตอนเนี้ยใกล้จะหักอ่ะ เพลี้ยจะบินเยอะอ่าไม่ใช่นก
อ่าฮะ
นกจะบินเพื่อจะลงมา
นก จะกินเป็นเพลี้ยกระโดด
ใช่ค่ะใช่
อืม
ก็จะได้เยอะ
โอ้โหแต่ฝักเฟิกมันดูเชื้อรานี่เชื้อรานี่มันแผ่วไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ไม่มีเลยเนี่ยจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้
ใช่ไหม
เมื่อก่อนไม่ได้ใช้นี่จะอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มาถึงข้อนี้เลยแต่เนี่ยนี่ถือว่าไม่ไม่ได้เป็นปัญหา
อืม อืมอืม
อย่างนี้ไม่ได้เป็นปัญหา
อืมอืมอืมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเชื้อรานี่โอ้โหมันจะลาม
ค่ะ ใช่ลามทั่วเลย
ผมเห็นบางสวนที่คุณลามลามทั่วเลยใช่ไหม
เหลืองไปหมดเลย เหลืองไปหมดเลย แล้วเวลาเพลี้ยกินเนี่ยก็เหลืองไปหมดเลย
อืม
ซึ่งส่งผลให้ฝักของข้าวโพดเนี่ยเหลืองไปด้วย
อืม
เพราะว่าเพลี้ยดูดน้ำเลี้ยง
อืมอืมอืมโหแต่ดูดูเกสรดูอะไรต่ออะไรนี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์หมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะเป๊ะหมดเลย นะดูรากดูอะไรนะฮะเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยปกติเนี่ยถ้าโดนลมตีเนี่ย มันจะล้มเลยใช่ไหม
ล้มเลยค่ะแต่ตั้งแต่ใช้มานี่ก็คือจะมีการแค่เอ็นเอ็นหน่อยๆ
ใช่ไหม
ตรงไหนนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีมันจะมีเอ็นเอ็นหน่อยๆแต่ไม่ไม่ไม่มีล้มใช่ไหม
อ่ามีเอ็นอย่างนี้อ่า ใช่ ไม่มีล้มไม่มีล้มเลย
อืมอืมครับ ผลิตภัณฑ์ตาเต็นนะฮะช่วยในเรื่องของดินและน้ำนะฮะเพิ่มพูนผลผลิตลดอัตราการเกิดแมลงศัตรูพืชและหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อรานะครับครับไงวันนี้ขอให้พี่ต่ายนะฮะอีกเจ็ดวันก็เก็บเกี่ยวแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอให้ได้เยอะๆร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเกษตรกรนะครับ นะที่ใช้ผลิตภัณฑ์สตาร์เทนนะครับ เป็นไงครับ อยากรู้สตาร์เทนดีอย่างไร คุณต้องใช้เองครับ